คาถารักษาโรคของคุณแม่บุญเรือน โตงบุญเติมสำหรับใช้คู่กับของอธิษฐานของคุณแม่บุญเรือนจริงๆแล้วคาถานี้ผมเคยพูดไว้เกี่ยวกับคาถาที่ใช้คู่กับพระเหนือพรหมในการทำปูนเสกไว้ใช้ทาเพื่อรักษาโรคเองที่บ้านใครยังไม่ได้ฟังก็ลองย้อนกลับไปฟังในคลิปเก่ากันได้นะครับส่วนในคลิปนี้ขออนุญาตเล่าถึงที่มาของคาถานี้คร่าวๆสักหน่อยคาถานี้ได้รับมาจากหลวงพ่อทองดี ฐิตายุโกเจ้าอาวาสวัดอาวุธรูปปัจจุบันตอนนี้ท่านอายุเก้าสิบสองปีแล้วซึ่งท่านเป็นเพียงพระไม่กี่รูปที่เกิดทันคุณแม่บุญเรือน โตงบุญเติมจึงได้ยินคาถารักษาโรคนี้มาจากปากของคุณแม่บุญเรือนเองเลยซึ่งหลวงพ่อทองดีเคยพูดไว้ในรายการกนกยกสยามตอนคุณแม่บุญเรือน โตงบุญเติมคฤหัสถ์ผู้บรรลุธรรมนาทีที่ สามสิบแปดจุดหนึ่งสอง ใครอยากฟังเพิ่มเติมก็ลองไปดูกันได้ด้วยความที่คุณแม่บุญเรือนท่านดังเรื่องรักษาโรคมากคาถานี้จึงถูกใช้คู่กับของอธิษฐานของคุณแม่บุญเรือนต่อมาพี่ชัยพัฒน์เจ้าหน้าที่วัดอาวุธซึ่งมีความศรัทธาในคุณแม่บุญเรือนและหลวงพ่อทองดีก็เลยนำคาถานี้มาเผยแพร่ด้วยความที่พี่ชัยพัฒน์ได้พบผู้ศรัทธาที่มากราบคุณแม่บุญเรือนเป็นจำนวนมากก็เลยแนะนำให้ใช้ของอธิษฐานเช่นปูนและน้ำอธิษฐานคู่กับคาถานี้ซึ่งปรากฏว่าหลายๆคนที่มาขอพรคุณแม่บุญเรือนในเรื่องสุขภาพพอใช้คาถานี้หลายคนก็พบปาฏิหาริย์ไปตรวจแล้วหายจากโรคต่างๆมากมายตัวผมเห็นว่าคาถานี้มีประโยชน์บวกกับลูกเพจหลายๆท่านที่ติดตามก็น่าจะสนใจไม่น้อยก็เลยนำคาถานี้มาเผยแพร่อีกทีซึ่งขั้นตอนวิธีใช้คาถามีดังนี้อันดับแรกเตรียมของอธิษฐานของคุณแม่บุญเรือนให้เรียบร้อยในคลิปนี้ขอยกตัวอย่างเป็นปูนเสกของคุณแม่บุญเรือนน้ำอธิษฐานและน้ำมันไพลทองอันดับที่สองตั้งจิตอธิษฐานระลึกถึงคุณแม่บุญเรือน โตงบุญเติมขอให้หายจากโรคภัยต่างๆด้วยของอธิษฐานเช่นขอบารมีคุณแม่บุญเรือนขอให้ปูนเสกนี้ทาแล้วหายจากโรคมะเร็งขอบารมีคุณแม่ขอให้ดื่มน้ำนี้แล้วหายจากอาการหวัดหรือขอบารมีคุณแม่ขอให้น้ำมันไพลทองนี้นวดแล้วหายจากอาการเคล็ดขัดยอกเป็นต้นอธิษฐานคร่าวๆเสมือนลูกพูดคุยกับแม่และอันดับที่สามท่องคาถารักษาโรคของคุณแม่บุญเรือนตั้งนะโมสามจบแล้วท่องว่าพุทธสังมินะโมนะมูลสูญหายมาลายหายสิ้นด้วยนะโมพุทธายะถ้าเป็นปูนเสกน้ำมันไพลทองหรือของใช้ทาภายนอกให้ท่องคาถานี้ระหว่างที่ทาแต่ถ้าเป็นของรับประทานให้ท่องหลังจากดื่มหรือรับประทานไปแล้วจะท่องกี่จบก็ได้แต่ถ้าให้ดีให้ใช้ของอธิษฐานก่อนจะนอนและท่องคาถาดังกล่าวจนหลับไปเลยจะดีมากและนี่ก็คือที่มาและขั้นตอนวิธีใช้คาถารักษาโรคของคุณแม่บุญเรือน โตงบุญเติมนั่นเองใครที่กำลังทุกข์ใจเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพปัญหาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆก็ทดลองนำวิธีดังกล่าวไปใช้ดูไว้ว่างๆเดี๋ยวผมจะรวบรวมข้อมูลและมาแนะนำเพิ่มเติมว่าของอธิษฐานของคุณแม่บุญเรือนมีอะไรบ้างเด่นในด้านไหนและวิธีใช้อย่างไรใครที่สนใจก็ฝากกดหัวใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและสุดท้ายสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับคุณแม่บุญเรือน โตงบุญเติมในการรักษาโรคต่างๆและอยากให้ผมทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปก็สามารถสนับสนุนเพจด้วยการอุดหนุนสินค้าต่างๆใน TikTok Shop ของผมได้เลยนะครับยกตัวอย่างเช่นน้ำมันไพลทองนี้ที่มีส่วนผสมของน้ำอธิษฐานของคุณแม่บุญเรือนและได้นำพระพุทโธเหนือพรหมเนื้อไพลที่ผ่านพิธีพุทธาภิเษกแล้วมาแช่ให้เป็นของอธิษฐานศักดิ์สิทธิ์ด้วยท่านใดมีปัญหาปวดเมื่อยเคล็ดขัดยอกก็สามารถนำไปทดลอง